สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่โรงเรียนสหราษฎร์บำรุงนะคะ โดยมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านค่ะ โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่ได้นำรถโมบายค่ะมาร่วมกิจกรรมด้วย1ฐานค่ะ โดยกิจกรรมของเราค่ะจะแบ่งออกเป็น4ฐานค่ะ ฐานที่1คือฐานอ่านวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ และฐานที่2ฐานเวทีคนเก่ง ฐานที่3 English is Fun และฐานที่4รถโมบายค่ะ เริ่มจากฐานแรกค่ะ เป็นฐานกิจกรรมรถโมบายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ากิจกรรมเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ อ่านหนังสือค่ะ โดยในส่วนของกิจกรรมรถโมบายนะคะ เราจะมีการ์ดรถโมบายค่ะ ให้นักเรียนได้อ่านหนังสือที่ตัวเองสนใจและบันทึกชื่อเรื่องตัวละคร และเหตุผลที่ชอบตัวละคร จากเรื่องนั้นลงไปค่ะ
ฐานนี้ครูอะไรเป็นครู
ฐานนี้คุณครูผู้ดูแลฐานคือคุณครู พันนิกามหาวงศ์นะคะ
กิจกรรมทำอะไรมั้งคะคุณครูคะ
กิจกรรมนะคะเด็กๆทำอะไรเอ่ย ตอนนี้ก็คือเด็กๆเลือกหนังสือที่ตนเองสนใจใช่ไหมคะ บางคนก็จะเลือกนิทานบางคนก็จะเลือกที่มันเป็นเกร็ดความรู้แล้วก็บันทึกลงในแบบบันทึกตรงไหนคะ ขอดูหน่อย แล้วก็บันทึกลงไหนคะบันทึกลงในแบบบันทึกตรงนี้
โอเคค่ะอันนี้ฐานที่หนึ่งนะ เด็กๆเป็นไงบ้างคะชอบไหม
เด็กๆเป็นไงบ้างคะ
อืม
ทำไมหนูถึงชอบคะ ทำไมหนูถึงชอบคะ เป็นไงคะเมื่อกี้หนูตอบครูว่ายังไง นะ เด็กๆบอกว่าอากาศเย็นสบายทำให้ อยากที่จะอ่านหนังสือ ไม่ใช่เย็นสบายอย่างเดียวใช่ไหม ไปหน่อยไหนคนไหนเนี่ยยังไม่ได้หนังสือ ใครยังไม่ได้ ได้ยังคะ เกิดว่าโรงเรียนเรามีแบบนี้หนูจะขยันอ่านหนังสือไหม ชอบไหมคะ ให้นักเรียนเขียนอะไรเอ่ยหนูอ่านหนังสือเสร็จแล้วหมายความว่าหนูต้องอ่านหนังสือก่อนนะ
ฐานที่2กันต่อเลยนะคะ
ชื่อฐานอะไรคะ
ฐานว่าเวทีคนเก่งค่ะ โดยฐานนี้นะคะเราจะ ให้นักเรียนได้อ่านจากหนังสือพิมพ์ค่ะ โดยการค้นหาคำตามที่คุณครูผู้ดูแลกิจกรรมฐานเป็นคนระบุและให้เด็กช่วยกันหาค่ะ
อ่า
ฐานนี้ทำอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ฐานนี้นะคะก็เป็นฐานเวทีคนเก่งค่ะ ซึ่งจะให้เด็กๆนะคะ หาคำตาม keyword ที่คุณครูบอกในหนังสือพิมพ์ โดยให้เด็กๆไล่เรียงอ่านเป็นคอลัมน์ค่ะ แล้วก็เมื่อเจอแล้วก็ให้แจ้งคุณครู ค่ะ
อืม
สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เจอก็จะให้ช่วยๆกันหานะคะจนกว่าจะเจอเพื่อให้เด็กเกิดความสามัคคีในกลุ่มด้วยค่ะ
เพิ่มเติมหน่อยค่ะ
<laughs> ก็จะมีคำศัพท์ที่เด็กก็จะคุ้นเคยนะคะเนาะอย่างเช่นอนาคตเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กก็จะ <laughs> ค่ะ
อ่า โอเคทำอะไรคะตอนนี้เด็กๆทำอะไรคะหาอะไรอยู่ลูก
หาคำศัพท์ที่คุณครูให้เลือก
คำว่าอะไรคะหนูหาคำว่าอะไร
คำว่าตำรวจค่ะ
เจอหรือยังคะ
ยังไม่เจอเลย
ลองดูลองหาดู
วงใหญ่เลยวง
หาคำว่าอะไรลูกหาคำว่าอะไรคะ
หา
คำว่าอะไรตำรวจได้หรือยัง
คำไหนที่
ยังค่ะ
อืม
ชี้คำที่ ได้
อืม
ได้คำใหญ่ไฮไลท์คำใหญ่เลยค่ะน้องสมจิต
เอ อคำว่าอะไรลูกหนูไฮไลท์คำว่าอะไรลูก
อนาคต
โอ้โห
เก่งมาก
ต่อนะคะคุณครู
ไฮไลท์แล้วจะให้เด็กนำคำศัพท์ที่ได้นะคะมาเรียบเรียงแล้วก็ เช็คคะแนนแข่งกันค่ะแล้วก็จะมีคุณครูก็จะมีรางวัลให้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
วันนี้โรงเรียนสหราษฎร์บำรุงได้ รับกิจกรรม พัฒนา อาสาห้องสมุดนะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 โดยท่าน <coughs> สน.สดศรีสุทธการ และก็ ท่านสน.สุพรรณิการ์ สุทธหลวง แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณครูคนึงนิตย์
อันหนึ่งนี้
เขียวสมบัตินะครับ ที่ได้มา ช่วยในการพัฒนา คุณภาพของห้องสมุด นะครับ ด้านกายภาพ สำหรับด้านกายภาพที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่า โรงเรียน มีห้องสมุดที่น่าอยู่ น่าใช้มากขึ้นนะครับ ซึ่ง <coughs> จากสังเกตที่เด็ก ได้เข้ามาแล้วก็มา นั่งอ่านหนังสือบ้าง หรือพักกลางวันนักเรียนก็มานั่งเล่น ดูการ์ตูนหรือดูหนังสือไปนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ในวันนี้นะครับ ก็ได้รับกิจกรรมต่างๆ แล้วก็มีรถโมบายนะห้องสมุดเคลื่อนที่ได้มาให้นักเรียนได้ใช้นะครับ ก็รู้สึกว่านักเรียนก็ตื่นเต้นพอสมควรที่ได้ มากิจกรรมของรถโมบายเคลื่อนที่นะครับ กิจกรรมตัวนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะครับ มันทำให้ผู้บริหารและก็คณะครู ได้มีแรงกระตุ้นนะครับ แรงส่งเสริมที่จะได้หากิจกรรมต่างๆ ให้เด็กได้พัฒนา อ่านออกเขียนได้ตามนโยบายของสพฐ.และก็สพป.น่านเขต 2ครับ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
อ๋ อ๋อ
ผมเลยไม่กล้ายืนยันขนาดนี้หรอก ผมดูแลรักษาให้2 ปี ถ้าเกิน2 ปีไปครับมันไม่ใช่ของครับ
อืม
ครับ
สำหรับฐานต่อไปค่ะ เป็นฐาน English is Fun ค่ะทางนี้ค่ะ
มาเลยค่ะพี่หวาน
สำหรับกิจกรรมในฐานนี้นะคะ ก็จะเป็น Da Vinci Code ค่ะ โดย นำ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะมา
นี้นะคะคือดาวินชีโค้ดคือการถอดรหัสภาพมาเป็นตัวอักษรเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะซึ่ง เป็นการทบทวนคำศัพท์มันก็จะมีเป็นหมวดอย่างหมวดผักหมวด อาหารพวกนี้นะคะเป็นสปอร์ตอะไรพวกนี้ก็มีค่ะเด็กก็ ให้เด็กๆดู รูปภาพว่าเป็น แทนตัวอักษรภาพไหนเป็นตัวอักษรอะไรแล้วก็เอารูปภาพนั้นมาเรียงแล้วให้เด็กถอด รหัสออกมาเนี่ยค่ะ
วันนี้เสริมหน่อย
ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเนาะให้เด็กๆเกิดความตื่นเต้นในการทำกิจกรรม แล้วก็ทบทวนคำศัพท์ค่ะ
โอเค
แปลว่าอะไร เพอก็มา P ลงไป ตัวที่สองโบแทนด้วยตัวอะไร A ตัวที่สาม อมยิ้ม A คืออะไร
สำหรับฐานนี้ค่ะชื่อฐานว่าอ่านวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ โดยเด็กๆจะได้รับกิจกรรมสแตมป์นะคะ ของแต่ละฐานค่ะ แล้วก็จะมีรายการฐานที่เด็กๆจะต้องเข้าร่วมค่ะ โดยผู้ดูแลฐานแต่ละคนเนี่ยจะสแตมป์ลงในลำดับฐานกิจกรรมว่าเด็กได้เข้าร่วมกิจกรรมไหนแล้วบ้าง โดยฐานนี้ค่ะจะพิเศษตรงที่ว่าเราให้บันทึกกิจกรรมรักการอ่านลงไป ในใบกิจกรรมนี้ด้วย โดยคุณครูผู้ดูแลฐานคือคุณครูจารุณีอินทเสนนะคะ
สวัสดีค่ะทำอะไรบ้างคะสถานี้
อ๋อพอดีก็จะคอยแนะนำว่าเด็กไม่เข้าใจตรงไหนก็จะคอยแนะนำให้เด็กได้เข้าใจ ยิ่งขึ้นค่ะ
มีกิจกรรมอะไรนะคะ
ก็คืออ่านหนังสือแล้วก็ให้เด็กบันทึกว่า
อ๋ออ่านหนังสือ
ใครทำอะไรอย่างไรได้ข้อคิดอะไรจากในเนื้อเรื่องนี้บ้าง
โดยเบื้องต้นก็จะเป็นการบันทึกแบบสั้นๆค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากรบกวนเวลาอ่านของเด็กมากค่ะ ก็
อืม
จะให้เด็ก บันทึกว่า ชื่อหนังสือที่ตัวเองสนใจเนี่ยชื่อว่าอะไร และใครเป็นผู้แต่งมีจำนวนหน้ากี่หน้า แล้วก็สั้นๆเลยคือใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร แล้วก็ข้อคิดที่ได้จากการอ่านค่ะ
โอเคค่ะค่ะ หนูอ่านหนังสืออะไรอะคะ
อ่านหนังสือ กุ่งกิ่งรักเพื่อนค่ะ
อืมกุงกิ่งอะไรนะ
กุ่งกิ่งรักเพื่อน
ค่ะ หนูอ่านจบหรือยัง
จบแล้วค่ะ
เป็นยังไงรักยังไงคะ
รักก็คือ เราต้องรักกันเข้าไว้ควรแบ่งปันกันด้วยค่ะ และให้อภัยต่อกัน
โอเคหนูรัก
ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ หนูอ่านหนังสืออะไรคะ มันเป็นเกี่ยวกับอะไร ทำอะไรนะคะ อ่านหนังสือแล้วก็เขียนเหรอ
เราทั้ง3คนเนี่ยนะคะได้ ออกงบประมาณค่าใช้จ่ายเอง แล้วก็ถือว่าเป็นป้ายที่ การันตีว่าโรงเรียนของท่านเป็นโรงเรียนที่มีห้องสมุด มีชีวิตนะคะ Active Library นะคะ มอบให้ท่าน1 ใน 9นะคะ แล้วก็ขอให้รักษาคุณภาพของห้องสมุด แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมรักการอ่านเพื่อช่วยกัน ให้เด็กใฝ่เรียนรู้ต่อไปนะคะ มอบให้เลยนะคะ ไปติดไว้ที่ห้องสมุดค่ะ
ค่ะ
ศน.สุพรรณิการ์บ๊ายบาย